มาปิดท้ายกันที่ช่วงเชียร์ไทยสุดใจไปโอลิมปิกนะครับวันนี้ไปติดตามความพร้อมของซุปเปอร์แมนบุญศักดิ์พลสนะนักแบดมินตันวัย สามสิบสี่ ปีนะครับที่เขาลงเล่นโอลิมปิกครั้งนี้เป็นสมัยที่ ห้า ติดต่อกันแล้วครับ
ส่งใจไปซ้อมฝากใจไปแข่ง
สนับสนุนโดย การกีฬาแห่งประเทศไทย
เชียร์คนเก่งคนไทย ร้อยพ่อพันแม่แต่เพื่อ
สวัสดีครับ ผมบุญศักดิ์พลสนะครับ ชื่อเล่นชื่อแมน อายุ สามสิบสี่ ปีครับ เกิดที่กรุงเทพมหานครครับ ก็สำหรับแรงบันดาลใจในการเล่นกีฬาแบดมินตันก็มาจากครอบครัวนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ก่อนอื่นเลยก็คือเริ่มเล่นจากการที่เรามาออกกำลังกายกันมากกว่า เหมือนเป็นกิจกรรมในครอบครัวก็ผลงานที่ดีที่สุดสำหรับโอลิมปิกเกมก็คือปี สองพันสี่ นะครับ ตอนนั้นแข่งที่ประเทศกรีซเอเธนนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมได้อันดับสี่ หรือรอบ semi-final ครับก็ถ้าพูดถึงความรู้สึกเสียดายตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่าเสียดายมากๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้เสียใจเลย เพราะว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วนะตอนนั้นนะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจที่เราสามารถโชว์ฟอร์มการเล่นได้ดีในช่วงปี สองพันสี่ ครับ
ส่งใจไปซ้อมฝากใจไปแข่ง
ก็สำหรับโอลิมปิกปีนี้เราก็มีการเตรียมตัวในเรื่องของร่างกายนะครับ แล้วก็จิตใจ เพราะว่าตอนนี้เหมือนก็มีอาการบาดเจ็บอยู่นิดหน่อยนะครับ เราก็พยายามเตรียมร่างกายให้พร้อม ก็สำหรับโอลิมปิกครั้งนี้ก็น่าจะเป็นโอลิมปิกครั้งสุดท้ายสำหรับตัวผมเองนะครับ แล้วก็เรื่องของการแขวนแร็คตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดนะครับ ก็คงหลังโอลิมปิกก็คงยังมีการทำการแข่งขันต่อไป ทำการฝึกซ้อมต่อไปครับ ก็ต้องยอมรับว่าความคาดหวังในโอลิมปิกครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับผมนะครับ แต่ผมก็พยายามจะไม่มองเรื่องของเป้าหมายเรื่องของเหรียญมากดดันตัวเอง เราอยากที่จะเตรียมพร้อมในเรื่องของร่างกายจิตใจความพร้อมในหลายๆด้านในทุกๆอย่างมากกว่าครับ ก็อยากจะฝากถึงแฟนๆกีฬาแบดมินตันแล้วก็แฟนๆกีฬาของตัวผมเองนะครับ ก็อยากจะช่วยให้กำลังใจในโอลิมปิกครั้งนี้สำหรับผมด้วย เพราะว่าโอลิมปิกครั้งนี้ถือว่าเป็นโอลิมปิกครั้งสุดท้ายสำหรับตัวผมเองนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับ ยังไงก็ให้กำลังใจผมด้วยที่โอลิมปิกเกมครับ ขอบคุณครับ
ส่งใจไปซ้อมฝากใจไปแข่ง
ก็ร่วมเอาใจช่วยนะครับให้ซูเปอร์แมนส่งท้ายโอลิมปิกครั้งสุดท้ายของเจ้าตัวอย่างสวยงามครับท่านผู้ชมร่วมส่งแรงใจเชียร์ทัพนักกีฬาทีมชาติไทยได้นะครับได้ทาง เอส เอ็ม เอส หมายเลข สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับข้อความให้กำลังใจของท่านจะปรากฏบนหน้าจอทุกช่วงข่าวกีฬาครับหรือทางแฟนเพจก็ได้นะครับเชียร์ไทยสุดใจรวมถึงแฮชแท็กเชียร์ไทยสุดใจนะครับ